ขอสวัสดีนักเรียนทุกๆคน ครั้งนี้เป็นการบรรยายครั้งที่สอง วิชาพระพุทธศาสนาชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนราชินีบนต่อ ครั้งที่แล้วพระอาจารย์ได้อธิบายเรื่องการสังคายนา คำว่าสังคายนามาจากศัพท์สองศัพท์ก็คือสังบวกกับคายนา สังเนี่ยแปลว่าพร้อม คายนาแปลว่าการสวด แปลรวมความก็คือการสวดพร้อมกัน หรือถ้าเราจะอธิบายให้เข้าใจชัดขึ้น หมายถึง การนำหลักธรรมที่กระจัดกระจายเนี่ย มาเป็นหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการ ศึกษา เดิมทีหนังสือพระไตรปิฎก ยังไม่ถูกจารึกไว้เป็นอักษร เพราะฉะนั้นต้องอาศัยจากการท่องจำหรือที่เรียกว่ามุขปาฐะ จากผู้รู้ท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ทรงจำ ก็ท่องผ่านปากต่อปาก คนฟังก็คือคนจำ จำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งก็จำเป็นต้องบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ครั้งนี้เป็นการสังคายนาครั้งที่สองต่อจากครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนั้นสาเหตุหลักๆเกิดจากพระสุภัททะ เป็นผู้พูดจาจาบจ้วงพระพุทธเจ้า ทำให้เกิดเหตุสังคายนาขึ้น สังคายนาครั้งที่สองนะเกิดจากภิกษุชาววัชชีได้ประพฤติย่อหย่อนในวินัย10ประการ วินัย10ประการนี้นักเรียนจำเป็นจะต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มขึ้น เพราะว่าจะต้องออกข้อสอบด้วย ในการออกข้อสอบนั้นพระอาจารย์จะเน้นในเรื่องของสาเหตุ จะไม่ค่อยเน้นในเรื่องรายชื่อหรือปีพ.ศ.นัก ในส่วนของรายชื่อนั้นอาจจะออกสอบบ้างเฉพาะการสังคายนาครั้งที่1ที่2ที่3แต่ถ้าหากที่4เป็นต้นไปแล้วพระอาจารย์เห็นว่า นักเรียนอาจจะทำความเข้าใจยาก แต่ในเรื่องของสาเหตุของการทำสังคายนานั้นนักเรียนต้องจดจำ ทำความเข้าใจทุกๆครั้ง เพราะมีสิทธิ์จะออกทุกๆการสังคายนา ถ้านักเรียนไม่ทำความเข้าใจมีโอกาสจะทำข้อสอบแล้วสับสนได้นะ ภิกษุชาววัชชีบุตรเป็นใครก็เป็นภิกษุสงฆ์ทั่วไปนี่แหละ ที่บวช ผู้ทำการสังคายนานะ ได้แก่พระยสกากันทบุตร เป็นประธานส่วนพระเรวตะเป็นผู้ซักถามพระธรรมวินัย ผู้ซักเนี่ยรูปเดียวนะคือ พระเรวตะ ส่วนพระยสกากันทบุตรเนี่ยเป็นเพียงประธาน ไม่ได้เป็นผู้ซักถาม ถ้าเคสในกรณีของการสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั้น พระมหากัสสปะ เป็นประธานด้วยแล้วก็เป็นผู้ซักถามด้วย แต่ในกรณี การสังคายนาครั้งที่สองเนี่ย ปรากฏว่าพระยสกากันทบุตรเนี่ยเป็นประธาน ส่วนพระเรวตะเป็นผู้ซักถาม พระสัพพกามีเป็นผู้ตอบข้อซักถาม โดยที่มีพระอรหันต์จำนวน700รูปร่วมเข้าประชุม สถานที่คือวาลิการามเมืองเวสาลีแคว้นวัชชี ผู้ให้การอุปถัมภ์ในการสังคายนาคือพระเจ้ากาลาโศกราช ใช้เวลาทำอยู่8 เดือนจึงสำเร็จ เริ่มทำหลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว100 ปีก็คือพ.ศ. 100 มาดูรายละเอียดนะฮะว่าทำไมถึงเกิดการสังคายนาครั้งที่สองเกิดขึ้น อย่างที่พระอาจารย์พูดเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ว่า ภิกษุชาววัชชีบุตรเนี่ย มีพฤติกรรมย่อหย่อนในวินัย10 ประการ ไม่เห็นด้วยว่าง่ายๆเถอะ โดยที่พระยสกากันทบุตรได้พบเนี่ยพระภิกษุชาววัชชีบุตร นำถาดทองสำริดเต็มด้วยน้ำคำว่าถาดทองสำริดไม่ได้ทองคำแท้นะแต่เป็นทองเหลืองที่ผสมโลหะหลายๆชนิดด้วยกัน เมื่อหมองแล้วใช้ น้ำมะขามหรือว่าใช้บัสโซ่นะเทแล้วก็ ขัดๆก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิม นำถาดทองสำริดเนี่ยเต็มด้วยน้ำ มาวางไว้ในโรงอุโบสถโรงอุโบสถก็คือโบสถ์นะฮะ ถ้านักเรียนเคยไปวัดก็จะเห็นว่าหลังใหญ่ๆมีพระประธานอยู่ แล้วประกาศชักชวนให้ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมบริจาคนำเงินนำทองน่ะใส่ลงไปในถาด โดยแจ้งว่าพระสงฆ์เนี่ยมีความต้องการใช้เงินใช้ทอง เมื่อพระยสกากันทบุตร เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็ประกาศห้าม เพื่อไม่ให้นำเงินและทองมาถวายในทำนองดังกล่าว พวกภิกษุชาววัชชีบุตรไม่ฟังนะฮะ เราก็ชักชวนชาวบ้านปฏิบัติตามเคยที่เคยทำกันมา เมื่อได้เงินจำนวนหนึ่งแล้วก็นำมาแจก แก่พระเถระตามลำดับพรรษา มีอยู่ส่วนหนึ่งนำถวายพระยสกากันทบุตรด้วยแต่พระยสกากันทบุตรท่านไม่ยอมรับในเรื่องของเงินทองส่วนนั้น แล้วก็กล่าวตำหนิ พร้อมกับชี้แจงให้กับชาวบ้านที่มาร่วมบริจาคเงินทองนั้นว่าเป็นพฤติกรรมที่กระทำไม่ถูกต้อง ทำให้ชาวบ้านเหล่านั้นมีความเห็นที่ถูกหันมาศรัทธาพระยสกากันทบุตร แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการทำสังคายนาครั้งที่สองขึ้นมา วินัย10ประการที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้เพราะว่าออกข้อสอบด้วย และเป็นสาระสำคัญของการทำสังคายนาครั้งที่สอง ถ้าไม่มีเหตุ จำเป็นที่จะต้องทำก็ไม่มีเหตุที่จะต้อง สังคายนา เพราะฉะนั้นสาเหตุเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการศึกษาและการออกข้อสอบ วินัย10ประการได้แก่ 1. ภิกษุจะเก็บเกลือไว้ในแขนง แล้วนำไปฉันกับข้าวได้ ภิกษุเนี่ยสามารถที่จะ เอาเกลือนะใส่ไว้ในแขนงสัตว์ คำว่าแขนงสัตว์หมายถึงปลอก เปลือกของเขาสัตว์ สัตว์เนี่ยจะมีหัวสัตว์เนี่ยจะมีเขาซึ่งเป็นกระดูก แล้วส่วนที่หุ้ม ส่วนที่หุ้มของเขาสัตว์นั่นแหละเรียกว่าแขนง เมื่อสัตว์ถูกฆ่าหรือถูกตัดเขาออกไปแล้ว ปลอกเนี่ยก็จะหลุดออกจาก เขาของสัตว์เมื่อหลุดออกแล้วมันจะมีช่องว่าง ของปลอก สามารถบรรจุน้ำบรรจุสิ่งของใช้ต่างๆได้ ในสมัยโบราณยังไม่มีภาชนะในการห่อหุ้ม ที่สามารถเก็บได้ดีอย่างแขนงของสัตว์ เพราะฉะนั้นภิกษุกลุ่มนี้ ก็จะเอาเกลือเนี่ยไปใส่ไว้ในแขนงสัตว์ แล้วนำไป ปนกับข้าวได้ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยได้ตรัสห้ามไว้ในเรื่องนี้แต่ภิกษุเหล่านี้ก็ยังที่จะกระทำอยู่ นะ คือเห็นขัดแย้งกับพระพุทธเจ้า 2. ภิกษุเนี่ยฉันอาหารหลังจากตะวันบ่ายผ่านไป2องคุลีได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามพระสงฆ์เนี่ยฉันข้าวหลังยามวิกาลไปแล้ว ก็คือ เริ่มบ่ายไปแล้วนะ เลยเพลนะครับบ้านเราเขาเรียกว่าเลยอาหารเพลไปแล้ว หลังจากนั้นพระสงฆ์เนี่ยห้ามฉันของขบเคี้ยว โดยที่ในตำราเขาถือว่า2องคุลีเป็นต้นไป คือเริ่มที่จะบ่ายแล้วว่าง่ายเถอะ เริ่มที่จะมีเงา ไม่ตรงศีรษะเราเริ่มจะคล้อยเงามีเอ็นไปอีกฝั่งแล้ว หลังจากที่เพลไปแล้วภิกษุจะสามารถฉันได้ก็เป็นพวกน้ำปานะน้ำดื่มที่ไม่มีเยื่อนะ หรืออาจจะเป็นโอสถที่เป็นยารักษาผลไม้ที่เป็นยา เช่นลูกสมออย่างเงี้ยสามารถที่จะฉันได้ แต่จะต้องเป็นยานะ ไม่ใช่ ฉันหรือดื่มเล่นๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ที่จะสามารถดื่มได้ตลอดก็คือน้ำแล้วก็น้ำปานะที่คั้นแล้วเรียบร้อย น้ำปานะก็คือน้ำที่คั้นจากผลไม้ พระพุทธเจ้าอนุญาต 3. ภิกษุฉันภัตตาหารในวัดเสร็จแล้ว ห้ามภัตแล้วคำว่าห้ามภัตแล้วเนี่ย หมายถึงว่า ปฏิเสธ การฉันต่อก็คือลุกขึ้นแล้วล่ะ จะไปสู่บ้าน ฉันอาหารที่ไม่เป็นเดน ได้ อันที่จริงพระพุทธเจ้าห้ามว่าเมื่อภิกษุฉันแล้วเนี่ย ห้ามฉันต่ออีก แต่เมื่อปฏิเสธการรับอาหารแล้วห้ามฉันเพิ่ม เพื่อที่จะฝึกไม่ให้ภิกษุเนี่ยเกิดความโลภ เพราะภิกษุบางท่าน คือทำทีท่า ว่าฉันเสร็จแล้วเพื่อที่จะเดินออกไปนอกวัดไปฉันของดีของชาวบ้านเพิ่ม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าจะฉันต่ออีกอาหารนั้นต้องเป็นอาหารที่เป็นเดน คือเป็นอาหารที่เหลือ แล้วที่เหลือก็คือเหลือจาก พระสงฆ์ท่านฉัน พระพุทธเจ้าอนุญาตฉันได้แต่อาหารเดนต้องเป็นอาหารเดนของภิกษุที่ป่วยไข้นะ เพื่อเป็นการห้ามปัญหา ที่จะเกิดขึ้นคือพระสงฆ์โลภ บางรูปเนี่ย คือรีบปฏิเสธห้ามอาหารในวัดเพื่อที่จะเก็บท้องไว้ไปฉันนอกวัดเพราะบางบ้านมีอาหารดีละเอียด ประณีตกลิ่นหอมอร่อย พระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากนะ เพราะสังเกตได้จากการบัญญัติสิกขาบทบัญญัติศีลบัญญัติพระวินัยเนี่ย สี่ในอาวาสเดียวกันมีสีมาใหญ่ คำว่าสีมาใหญ่ก็คือเขตของโบสถ์ ภิกษุจะแยกกันทำอุโบสถได้หมายถึงว่าวัดหนึ่งเนี่ย มีโบสถ์ใหญ่มากนะมีเขตของโบสถ์ใหญ่มาก ภิกษุเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง ไปทำอุโบสถร่วมกันก็ได้แยกกันทำเลยอะไรประมาณนี้ ที่จริงนักเรียนต้องเข้าใจว่าการทำอุโบสถเนี่ยเพื่อที่จะแสดงถึงความสามัคคี ถ้าพระสงฆ์เนี่ยแยกกันทำนั้นชาวบ้านก็อาจจะคิดว่าภิกษุเนี่ยทะเลาะกัน เพราะบางสิ่งบางอย่าง จะต้องใช้มติของที่ประชุมในโบสถ์เป็นข้อยุติอย่างเช่นมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นในวัด ภิกษุก็จะใช้วันที่ทำอุโบสถหมายถึงวันที่ลงโบสถ์ใช้เป็นที่ รวมมติกัน ก็มีการโหวตบ้างหรือว่ามีข้อขัดแย้งกันก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ถ้าหากพระสงฆ์เนี่ยต่างคนต่างทำพระอุโบสถ มันก็ดูแล้วว่ามันไม่เหมาะ แล้วชาวบ้านก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าพระทั้งหลายเนี่ยแตกแยกกัน ซึ่ง พระภิกษุชาววัชชีเนี่ย เห็นว่าสามารถที่จะทำแยกกันได้ เห็นแย้งกับพระพุทธเจ้า 5. ในเวลาทำอุโบสถ แม้ว่าพระสงฆ์จะเข้าประชุมไม่พร้อมกันก็สามารถทำไปก่อนได้ โดยให้ผู้มาทีหลังเนี่ยขออนุมัติเอาเองได้ หมายความว่า คือพระสงฆ์เนี่ยจะมาร่วมกิจทำกิจเนี่ย ไม่พร้อมกันก็สามารถทำได้ คนที่มาทีหลังเนี่ย ก็ ขอทำตามหลังไป ซึ่งอันที่จริงผิดกับกฎระเบียบคือจะต้องทำพร้อมกันร่วมกันถ้าเกิดยังไม่พร้อมก็ต้องไปเรียกกันมา แต่พระภิกษุทั้ง หลายเนี่ยที่มีความเห็นแย้งเนี่ยมองว่าสามารถที่จะทำไม่ต้องพร้อมกันก็ได้คนมาทีหลังก็ทำต่างหากไป ต่อนะครับ การประพฤติปฏิบัติตามพระอุปัชฌาย์คำว่าพระอุปัชฌาย์หมายถึงพระผู้ที่บวชให้ พระอุปัชฌาย์เนี่ยพระผู้ที่บวชให้ ถ้าชาวบ้านเนี่ยมาบวชกับพระรูปใดพระรูปนั้นก็จะชื่อว่าพระอุปัชฌาย์ อาจารย์ไม่ว่าจะผิดหรือถูกตามพระวินัยก็ตาม ย่อมเป็นการกระทำที่สมควร ภิกษุกลุ่มเนี่ยมองว่า ถ้าอาจารย์และอุปัชฌาย์เนี่ยกระทำผิดเราก็ต้องยึดตามอาจารย์และอุปัชฌาย์นะเพราะว่าท่านเป็นผู้บวชให้แล้วท่านเป็นผู้ที่ฝึกสอน เป็นการกระทำที่ผิดมากนะ เพราะว่าปกติจะต้องยึดถือพระวินัยถือศีลถือธรรม แต่ภิกษุกลุ่มนี้ยึดถืออาจารย์เป็นหลัก ยึดถืออุปัชฌาย์ของตนเป็นหลัก เห็นขัดแย้งต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าชัดเจน 7. นมส้มที่แปลจากนมสดหมายถึงว่าเปลี่ยนสภาพจากนมสด นมสดจากนมวัวเนี่ยนะ แปลสภาพมาเป็น นมส้ม แต่ยังไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวนะ ภิกษุเนี่ยฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ปฏิเสธภัตแล้วนะก็ห้ามภัตแล้วจะฉันนมนั้นทั้งที่ยังไม่ได้ทำวินัยกรรม คำว่าที่ยังไม่ทำวินัยกรรมคือยังไม่ทำให้เป็นเดนตามพระวินัย อย่างที่พระอาจารย์บอกในข้อที่แล้วว่าพระสงฆ์เนี่ยไม่สามารถฉันภัตตาหารหลายๆครั้งได้ ถ้าเกิดว่าห้ามหรือยกเลิกการฉันแล้วจะมาฉันต่ออีกไม่ได้ แต่ภิกษุกลุ่มนี้บอกว่าสามารถฉันได้นะถ้ามันเป็นนมส้มอ่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของเป็นเดน แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุญาต ถ้าห้ามภัตแล้วอ่ะอนุญาต ฉันของเหลือจากพระสงฆ์ที่ท่านอาพาธได้ เพราะภิกษุที่อาพาธเนี่ยบางครั้งท่านฉันได้น้อยแล้วอาหารนั้นจะเหลือเยอะ พระองค์เห็นว่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์ที่จะทิ้งอาหารเหล่านั้นเสีย ควรที่จะให้กับพระสงฆ์ที่ท่านอุปถากบำรุงพระภิกษุอาพาธหรือภิกษุป่วยนั่นเอง 8 สุราที่ทำใหม่ๆยังมีสีแดงเหมือนสีเท้านกเพราบ ยังไม่เป็นสุราเต็มที่ภิกษุจะฉันก็ได้ โอ้เนี่ยพระสงฆ์สามารถกินเหล้าได้นะถ้าเกิดว่า สีมันยังไม่แดงจัด สียังไม่เข้มหมายถึงว่าดีกรีของเหล้าเนี่ยยังอ่อนๆอยู่ ภิกษุสามารถจะกินได้ไง แต่ถ้ากินเยอะๆมันก็เมาอะนะ พระพุทธเจ้าเลยไม่อนุญาตของมึนเมา แต่ภิกษุกลุ่มนี้กลับมองว่าถ้าเหล้าที่มัน ยังสียังแบบ ดีกรียังไม่มากนะ ก็สามารถฉันได้ว่างั้น เห็นขัดแย้งกับพระพุทธเจ้านะ 9 ผ้าปูที่นั่งหรือที่เรียกว่าผ้านิสีธนะ ก็คือผ้าอาสนะนั่นเองครับพระที่ผ้าเนี่ยที่พระท่านนั่งเวลาญาติโยมมาวัดเนี่ยจะเห็นว่า พระเนี่ยจะมีผ้าปูสำหรับพระโดยเฉพาะ อันไม่มีชายภิกษุควรใช้สอยได้ อันที่จริงพระพุทธเจ้าห้ามนะห้ามผ้าที่ไม่มีชายแต่ภิกษุกลุ่มนี้บอกว่า สามารถใช้ได้นะ เห็นแย้งตลอดนะ 10 ภิกษุรับยินดีในเงินและทองที่เขาถวาย ไม่เป็นอาบัติ หมายความว่า ชาวบ้านก็ถวายเงินและทองเนี่ยภิกษุไปยินดีไปยึดติดในเงินในทองนั้นไม่ได้เป็นความผิดนะ ก็อย่างที่พระอาจารย์ เล่าเมื่อกี้ว่าภิกษุกลุ่มนี้นะไปเรียรายเงินจากชาวบ้านให้เอาเงินและทองเนี่ยมาใส่ในถาดทองสำริด แล้วเป็นต้นเหตุของการสังคายนาครั้งที่สองนี่แหละ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสังคายนาครั้งที่สองนะได้แก่พระยสกากันทบุตร เป็นประธาน พระเรวตะเป็นผู้ซักถามพระธรรมวินัย และพระสัพพกามีเป็นผู้ตอบข้อซักถาม โดยที่มีพระอรหันต์700รูปเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วย ถ้าข้อสอบจะออกมาก็คงจะออกมาในรูปแบบการเปรียบเทียบระหว่างการสังคายนาครั้งที่1กับครั้งที่2นะว่า อย่างเช่นครั้งที่2เนี่ยพระยสกากันทบุตรท่านเป็นประธาน อย่างเดียวนะ ส่วนครั้งที่1พระมหากัสสปะเป็นประธานแล้วก็ซักถามด้วย ครั้งที่2พระเรวตะเป็นผู้ซักถามพระวินัยพระธรรม แต่ครั้งที่1พระอุบาลี เป็นผู้ตอบนะ พระวินัย ครั้งที่2พระสัพพกามีเป็นผู้ตอบข้อซักถาม แต่ว่าครั้งที่1พระอานนท์ เป็นผู้ตอบคำถามพระสูตรนะ สถานที่ปัจจุบันเพื่อที่จะยืนยันว่า พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่จริง แล้วเป็นสถานที่ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ เป็นเครื่องยืนยันว่าศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่เป็นศาสนาที่โกหก หรือหลอกลวง เป็นศาสนาที่สามารถยืนยันและพิสูจน์ได้ ถ้านักเรียนไปอินเดียก็จะเห็นรูปดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้ามีประวัติชัดเจน ผู้อุปถัมภ์การสังคายนาครั้งที่สอง ได้แก่พระเจ้ากาลาโศกราช พระเจ้าพระองค์นี้ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ครองแคว้นวัชีก็คือแคว้นที่มีปัญหานั่นแหละ เดิมทีทรงฟังความข้างเดียว แล้วก็ไปเป็นพวกเดียวกันกับภิกษุชาววัชชี ต่อมาได้น้องสาวชื่อว่า นันทาเถรีซึ่งบวชเป็นภิกษุณี ก็เล่าความจริงให้กับพระเจ้ากาลาโศกราชเนี่ยทราบว่าสิ่งที่พระองค์เข้าใจในครั้งที่ผ่านมานั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด ก็เลยหันมาอุปถากอุปถัมภ์ ในการทำสังคายนาครั้งที่สองเกิดขึ้น ทำให้การสังคายนานั้นเรียบร้อยไปได้ด้วยดี การทำสังคายนานั้นต้องใช้พระสงฆ์จำนวนมากแล้วก็ใช้สถานที่ที่กว้าง เพราะฉะนั้นกษัตริย์ จึงเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการทำการสังคายนาเช่นการบำรุงเรื่องอาหารน้ำดื่มหรือจัดสถานที่ หรือใช้ทหารเนี่ยมาคอยดูแลเพื่อที่จะไม่ให้มีเหตุเกิดปัญหาขึ้น ในขณะ ที่ทำสังคายนา ผลจากสังคายนาครั้งที่สองก็คือใช้ระยะเวลาทำอยู่8 เดือนเต็มๆจึงจะสำเร็จนะ แล้วภิกษุฝ่ายที่มีปัญหาคือภิกษุฝ่ายวัชชีหรือวัชชีบุตรไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ร่วมกับการสังคายนาครั้งนั้น ภิกษุกลุ่มนั้นก็เลยแยกไปทำสังคายนาต่างหาก ทำให้พุทธศาสนาแตกออกมาเป็นสองพวกด้วยกันนะจากเดิมที่อยู่เป็นกลุ่มก้อนนะ สุดท้ายก็แตกกันตามมติ ของตน บางคนก็ถือมติของการปฐมสังคายนาคือสังคายนาครั้งที่หนึ่ง คน